ตอนที่ สี่สิบสาม การฝึกต่อสู้ร่วมกันเมื่อปีที่แล้วกลายเป็นเหตุการณ์ที่โจษจันไปทั่วเพราะเทลี่นักเรียนผู้ล้มเหลวได้จับดาบเป็นครั้งแรกและสามารถเอาชนะลูซี่ได้ท่ามกลางความอัศจรรย์ใจของทุกคนแม้สิ่งที่เกิดขึ้นจะไม่เป็นไปตามเนื้อเรื่องดั้งเดิมแถมยังส่งผลให้เยเนก้าคลุ้มคลั่งเร็วขึ้นด้วย แต่ในปีนี้การฝึกต่อสู้ร่วมกันยังคงเป็นอีเวนต์ใหญ่เช่นเดิมนักเรียนชั้นปีที่หนึ่งที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์จะลงสนามเพื่อท้าทายเหล่ารุ่นพี่ตัวละครหลักผู้โด่งดังและแข็งแกร่งเมื่อการประลองเริ่มต้นขึ้นนักเรียนชั้นปีที่หนึ่งจะแสดงความสามารถออกมาอย่างสุดฝีมือราวกับว่าการประลองนี้ไม่ใช่แค่การฝึกซ้อมแต่เป็นการทำทุกวิถีทางโดยไม่เลือกวิธีเพื่อเอาชนะคู่ต่อสู้ให้ได้ แต่พวกเขาทุกคน ต่างก็พ่ายแพ้ให้กับเทลี่เพียงผู้เดียว เทลี่ที่แข็งแกร่งขึ้นอย่างมหาศาลในปีที่ผ่านมากลายเป็นศูนย์กลางความสนใจของทุกสายตาอีกครั้งและท่านนักบุญแคลริสผู้ปกปิดตัวตนที่แท้จริงของตนก็ได้มองเห็นเทลี่ในขณะที่ม่านกำลังปิดฉากลงความประทับใจที่ได้เห็นเทลี่พัฒนาการอย่างก้าวกระโดดก็เรื่องหนึ่งแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเทลี่ได้เชื่อมสัมพันธ์กับท่านนักบุญซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ตัวละครนำหญิงสำเร็จพลังของเธอเป็นสิ่งจำเป็นในการต่อสู้กับลูซี่ในบทที่สามรวมถึงเหตุการณ์หลังจากนั้นด้วย เธอเป็นตัวละครที่สำคัญมากจริงๆดังนั้นเหตุการณ์นี้ต้องดำเนินไปตามเนื้อเรื่องดั้งเดิม และเพื่อทำให้เป็นแบบนั้นนักเรียนชนชั้นสูงของปีที่หนึ่งจะต้องแสดงความสามารถออกมาอย่างสุดฝีมือราวกับคลุ้มคลั่งตามต้นฉบับให้ได้แต่ว่าสาเหตุที่แท้จริงของความคลุ้มคลั่งของพวกเขาเป็นเพราะไม่มีนักเรียนใหม่คนใดได้เข้าเรียนห้อง เอ หลังการสอบจัดห้องเรียนเลยและเหตุผลที่ไม่มีใครได้เข้าเรียนห้อง เอ ก็เป็นเพราะความหยิ่งผยองของผู้ช่วยศาสตราจารย์ครีโอที่ยืนยันจะใช้แผ่นเวทมายาสีม่วงพวกนี้ในระหว่างการสอบจัดห้องเรียนให้ได้ เฮ้อ สวยแล้ว วงจรของแผ่นเวทมายาพังหมดเลย พวกเราต้องเอามันไปซ่อมนะ โอ้ย พวกเราอุตส่าห์ทำงานอย่างหนักเพื่อเตรียมการสอบในวันนี้นะ แล้วจะทำยังไงกันดี เฮ้อ ขอโทษด้วยค่ะ หนูควรระวังให้มากกว่านี้ ถ้าพวกเรามัวแต่ยืนอยู่เฉยๆ ก็ซ่อมไอเทมไม่ได้หรอก ถ้าเป็นแบบนี้ล่ะก็จะมีนักเรียนเยอะแยะเลยล่ะที่ ไม่สิ จะมีนักเรียนมากเกินไปที่ได้เรียนห้อง เอ แน่ ดังนั้นพวกเราต้องทำอะไรสักอย่างนะ อืม ฉันว่าพวกเราแก้ปัญหานี้ได้แน่นอน จริงเหรอ แต่ว่าที่บอกว่าพวกเราน่ะ ฉันหมายถึงนายด้วยนะ คลีเวียส อะไรนะ จุดเริ่มต้นการสอบจัดห้องเรียนทางเข้าภูเขาไร้ เมื่อไหร่กันที่พวกเธอตระหนักได้ว่าเธอได้มาถึงซิเวเนีย ดินแดนแห่งการเรียนรู้แล้ว ถ้าถามคำถามนี้กับแทนย่า เธอคงตอบว่า ตอนที่เธอได้พบหน้านักเรียนผู้สูงศักดิ์ที่สุด และพวกเขาก็กลายเป็นเพื่อนร่วมชั้นของเธอไง ทั้งองค์หญิงและนายกรัฐมนตรีที่เคยเรียนที่โรงเรียนซิเวเนียมาก่อน ได้สวมใส่ชุดนักเรียนแบบเดียวกัน และมีสถานะเทียบเท่ากับนักเรียนคนอื่น แต่ว่ามีบุคคลหนึ่งที่ได้รับการยกเว้นจากกฎเกณฑ์นี้ ผู้นำทางจิตวิญญาณของผู้ศรัทธานับล้านคนแห่งเทลอส ท่านนักบุญ แคลริส ขอบคุณจ้า แต่ไม่ต้องมีพิธีรีตองกับฉันขนาดนี้ก็ได้ ถ้าพวกเธอยึดติดกับการแสดงความเคารพแบบนี้ทั้งปี คงจะทำให้ชีวิตในโรงเรียนของพวกเธอไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่หรอกเนาะ ดังนั้นขอเถอะนะ แสดงความเคารพเฉพาะตอนโอกาสสำคัญเท่านั้นก็พอจ้า เอ่อ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้พบท่านนะคะ ท่านนักบุญแคลริส ฉันคือผู้สืบทอดคนถัดไปของตระกูลรอตเทเลอร์ แทนย่า รอตเทเลอร์ค่ะ โอ้ ตระกูลรอตเทเลอร์หรอ ฉันทำพิธีศีลจุ่มให้ผู้นำตระกูลคนปัจจุบัน เครพิน ด้วยตัวเองเลยนะ ถึงแม้ตอนนั้นฉันจะยังเด็กมากจนแทบจำอะไรไม่ได้เลยก็เถอะ รู้สึกเป็นเกียรติแก่ตระกูลของพวกเรามากเลยค่ะ ดิฉันก็ปรารถนาจะรับศีลจุ่มจากท่านเมื่อดิฉันถึงวัยผู้ใหญ่เช่นกันนะคะ ฉันจะตั้งตารอนะ แทนย่า การได้พบท่านนักบุญท่ามกลางสายตาของทุกคนที่กำลังจับจ้องอยู่แบบนี้ ต้องส่งผลดีต่อการเลือกตั้งประธานนักเรียนแน่ แต่ว่าอีเวนต์หลักของวันนี้ก็คือ เริ่มได้ นักเรียนสาขาการต่อสู้รวมตัวกันที่จัตุรัสนักเรียน นักเรียนสาขาเวทมนต์อยู่ที่ทางเข้าของภูเขาไร้ และนักเรียนสาขาเล่นแร่แปรธาตุอยู่ที่ห้องไนโอเบลฮอลสถานที่และเนื้อหาการสอบจะแตกต่างกันไปตามสาขาของนักเรียน แต่เป้าหมายคือสิ่งเดียวกัน การได้เข้าเรียนห้อง เอ การได้รับการยกเว้นค่าเล่าเรียนทั้งหมด สิทธิ์ในการอาศัยอยู่ที่หอพักโอฟิลิส การใช้สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับนักเรียนฟรี และอื่นๆอีกมากมาย รวมถึงเกียรติยศชื่อเสียงจากการได้เรียนห้อง เอ คุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างตามปรารถนา เจ๋ง ฉันเจอหินเวทแล้ว เร่งฝีเท้าเต็มที่ ฉันว่าฉันต้องไปถึงแท่นบูชานั่นเร็วกว่าคนอื่นแน่ ได้เรียนห้อง เอ ชัวร์นักเรียนใหม่ทุกคน ถ้านายใช้ปากแทนเท้าวิ่ง ก็คงชนะไปแล้วมั้ง ไอ้บ้า กลับมาเดี๋ยวนี้นะ โจเซฟ ต่างมุ่งหน้าไปที่ยอดเขา มีเยอะแยะมากเกินไปแล้ว ฉันว่ามันต้องมีอะไรมากกว่าแค่การเอาหินไปวางบนแท่นบูชานั้นแน่ มันต้องมีวิธีการที่จะช่วยคัดกรองพวกขยะออกไปสิ ฉันต้องระวังตัวให้มากขึ้น ค่อยๆไปอย่างระมัดระวัง แทนที่จะรีบวิ่งไปให้เปลืองพลังงาน ว้าย ทำไมไม่ใส่รองเท้าล่ะ ลื่นล้มหรอ เธอเจ็บขาหรอ เดี๋ยวฉันเรียกเจ้าหน้าที่ให้แล้วกันนะอะไม่ต้อง ไม่เป็นไร ฉันแค่อยากลองเดินบนหิมะเท้าเปล่าเฉยๆ วาย เย็นจังเลย ฮะ ทำอะไรนะ แล้วทำไมมาทำตอนนี้นะ ทำไมล่ะ ห้ามทำตอนนี้หรอ ฉันดูเพี้ยนๆหรือเปล่า นี่น่ะ มันอยู่ในรายการสิ่งที่ฉันอยากทำมาตลอดเลยนะ ฉันเคยได้แต่จินตนาการว่ามันจะเป็นยังไง แต่มันนุ่มกว่าที่ฉันคิดไว้เยอะเลย แววตาแบบนั้น ท่าทางแบบนั้น เธอต้องโดนอะไรฟาดใส่หัวตอนที่การสอบเริ่มต้นขึ้นแน่ น่าเวทนาเหลือเกิน ฉันชื่อแทนย่า ลูกสาวคนเล็กของตระกูลรอตเทเลอร์ ดูเหมือนพวกเราจะอยู่ปีเดียวกันนะ รอตเทเลอร์หรอ ฉันได้ยินมาว่า คนตระกูลรอตเทเลอร์น่าทึ่งมาก สมกับเป็นชนชั้นสูงเลย ก็ไม่ใช่ทุกคนหรอก อะไรนะ ถึงจะเป็นตระกูลชนชั้นสูงที่มีชื่อเสียงมากที่สุด ก็ยังสร้างขยะออกมาอยู่ดี หรือไม่ก็สร้างคนที่น่าเวทนา ไร้ค่า ไม่มีใครสนใจ หลังจากผ่านไปหลายรุ่นแล้วอยู่ดี พี่เอสที่ฉันเจอที่แคมป์ดูเหมือนจะกลายเป็นคนใหม่ฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่าคนไหนเป็นพี่เอสตัวจริง แต่ความกลัวที่ถูกปลูกฝังในใจฉันไม่จางหายไปเลยแต่แต่เธอดูไม่เหมือนคนแบบนั้นนะแทนย่าแล้วถ้าเธอมาจากตระกูลรอตเทเลอร์และฉันก็มาจากต่างจังหวัดฉันควรจะแสดงความเคารพต่อเธออย่างเหมาะสมสินะจริงไหมไหนลองดูหน่อยสิไม่ต้องหรอกพวกเราอยู่ที่ซิเวเนียนะอ๋อจริงด้วยพวกเราอยู่ที่ซิเวเนียนี่นา เออฉันชื่อเออไคลี่เอ็กเนอร์ ฉันมาจากเมืองเล็กๆที่ชื่อเออดัชชีแห่งเท เทเรเน ทางตะวันออกฉันไม่ค่อยรู้จักธรรมเนียมโลกภายนอกมากนักฉันขอโทษล่วงหน้าเลยแล้วกันนะถ้าฉันทำอะไรทึ่มๆน่ะฉันยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับที่นี่จริงๆคุณไคลี่ใช่ไหมฉันขอเรียกเธอว่าไคลี่เฉยๆแล้วกันนะยังไงยังไงพวกเราก็อายุเท่าๆกันได้สิพวกเราต้องรีบแล้วตอนนี้กำลังสอบอยู่นะจริงด้วยพวกเรากำลังสอบอยู่นี่นาจริงๆฉันก็ไม่สนใจเรื่องเกรดหรอกถ้าฉันได้อยู่ห้อง เอ เดี๋ยวฉันจะเด่นเกินไป ใหญ่คนนี้ทำให้ฉันหงุดหงิดชะมัดหน่อย แต่ว่าเพราะว่าฉันไม่สนเรื่องการสอบนี้เท่าไหร่ ฉันจะช่วยเธอก็แล้วกันนะพวกเราจะได้สนิทกันมากขึ้นด้วยไงจริงไหม ฉันไม่เคยมีเพื่อนอายุเท่ากันมาก่อนเลย เธอช่วยหยุดทำตัวสนิทสนมกับฉันสักทีได้ไหมเธอโชคดีมากเลยนะที่มาเจอฉันน่าถ้าเธอไปทำตัวแบบนี้กับเจ้าหญิงหรือท่านนักบุญเธอเดือดร้อนแน่ จะจะจริงหรอจริงๆแล้วฉันก็เป็นถึงชนชั้นสูงเออช่างมันเถอะรีบไปกัน สามสิบนาทีหลังการสอบเริ่มต้นขึ้นที่หนึ่งฉันจะไปถึงยอดเขาก่อนทุกคนอีกนิดเดียวฮ่า ฮ่า ฮ่า โจเซฟอาจมีพรสวรรค์แต่เขาสู้ฉันไม่ได้แน่ถ้าแข่งกันเรื่องความอึดน่าฮ่าบางทีฉันไม่ควรวิ่งเต็มกำลังมากขนาดนี้แฮะหายใจไม่ทันเหนื่อยจะตายอยู่แล้วงั้นก็ รีบไป ตายซะแซ่ บ้า โอ้ยไอ้บ้าอยู่ดีๆก็โผล่มาตกใจหมดให้ตายสิฮ่า ฮ่า ฮ่าทำแบบนี้รู้สึกมันไม่ค่อยแฟร์เลยแฮะอาจจะดูขี้ขลาดไม่น่าชื่นชมเท่าไหร่แต่อย่างที่เขาพูดเลยนี่มันง่ายชะมัด และทำไมต้องเป็นฉันอีกแล้ว ไม่ใช่แค่นายคนเดียวหรอก คลีเวสกับอานิเซ่ทั้งสองคนจะคอยขัดขวางเส้นทางของพวกนักเรียนบริเวณตรงกลางเขาเพื่อป้องกันไม่ให้พวกนักเรียนใหม่เดินทางมาถึงแท่นบูชาได้ถ้านักเรียนปีหนึ่งคนไหนสามารถผ่านไปได้พวกเขาก็คู่ควรที่จะได้เรียนห้อง เอ ทั้งหมดเป็นความผิดของฉันดังนั้นฉันจะทำให้ดีที่สุดออนนิกซ์นายเก่งเรื่องเวทบินดังนั้นนายรับผิดชอบเรื่องความปลอดภัยนะส่วนรายงานเกี่ยวกับสาเหตุที่ต้องเปลี่ยนวิธีการสอบศาสตราจารย์ครับถ้าอาจารย์กลับไปปั่นรายงานตอนนี้น่าจะทันก่อนการสอบจะจบลงใช่ไหมครับแน่นอนถ้าฉันไม่เผลอหลับนะ ดังนั้นนะศาสตราจารย์คลีโอรับผิดชอบเรื่องรายงานออนนิกซ์ดูแลเรื่องความปลอดภัยของทุกคนคลีเวสคอยบล็อกเส้นทางทิศใต้อนิเซ่จะบล็อกเส้นทางทิศเหนือแต่ว่าแล้วนายล่ะเอ็ดฉันจะอยู่ที่นี่ต้องมีคนดูแลแท่นบูชานี่นา ตอนนี้ครูสัมผัสพลังเวทในตัวนายไม่ได้เลยนะเอ็ดนายจะไม่เป็นไรจริงๆหรอผมมีแผนครับใต้ใต้ไปซะ แน่นอนไม่มีปัญหาเลย ระดับหายากแผ่นเวทภาพมายาไอเทมวิศวกรรมเวทมนต์ที่อัญเชิญภาพลวงตาของศัตรูที่แข็งแกร่งโดยใช้พลังเวทของผู้สร้างระดับความยากในการคราฟ สามจุดห้า ดาวไอเทมได้รับความเสียหายไม่สามารถใช้งานได้มันคงยากเกินไปที่จะซ่อมแผ่นเวทมายาได้ทันและพลังเวทของฉันก็ยังไม่กลับมาด้วยหินเวทมนต์ไอเทมมูลค่าสูงที่บรรจุพลังเวทจำนวนมากแต่ว่าหินเวทมนต์ที่ใช้ในการสอบครั้งนี้เป็นไอเทมคุณภาพดีทั้งนั้นสมกับที่เป็นโรงเรียนซิเวเนียเลยอีกอย่างแท่นบูชาแห่งการทดแทนทำให้ผู้ใช้สามารถดึงพลังเวทออกมาจากไอเทมที่วางอยู่บนแท่นบูชาได้ชั่วคราวถ้าฉันใช้แท่นบูชานี้นะอาจใช้เวลาสักหน่อยแต่ฉันจะสามารถฟื้นฟูพลังเวทได้อย่างต่อเนื่องเลย ไม่ได้เจอกันนานเลยนะมาร์คถึงฉันจะยังได้ยินเสียงของนายไม่ชัดเท่าไหร่ก็เถอะอนิเซ่กับครีเวสจะช่วยซื้อเวลาให้ฉันและฉันก็มีหินเวทเหลือเฟือเป้าหมายของฉันคือทำให้นักเรียนทุกคนสอบตก ฮู มาเลยฉันพร้อมแล้ว คุณผู้ชม จากที่ตอนแรกจะอยู่เงียบๆ เจียมเนื้อเจียมตัว แต่ตอนนี้ก็เป็นอีกครั้งที่เอ็ดกลายเป็นบอสอีกแล้วนะครับ แล้วคุณผู้ชมคิดอย่างไรกันบ้างครับ มาคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆนะครับ เพราะผมชอบอ่านคอมเมนต์มากเลยครับ ฝากกด sub กดไลค์ กดแชร์ แล้วมาติดตามกันต่อในคลิปหน้าด้วยกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ